สวัสดีครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับมื้อนี้บ่าวบอยกับพี่เฮาดินครับมาเลาะเบิงเห็ดครับผมมื้อนี้ว่าสิ มื้อนี้บ่รู้ว่าสิโชคสิหมาน บ่สิได้เห็ดบ่นะครับตั้งใจว่าสิไปหาเห็ดตาโล่ครับถ้าเห็นตาเหลี่ยมๆพอได้เก็บไปก้อยครับผมพี่น้องครับมื้อนี้สิโชคสิหมานบ่ได้จังใดหรือว่าสิได้เห็ดแนวอื่นนะครับผม หรือว่าสิมีบ่ก็บ่รู้ว่าเห็ดสิมีหรือบ่มีนะครับเพราะบ่ได้มาเลาะดงโดนแล้วนะครับผมจังใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนี้ด้วยครับ ตามมาครับผมสวัสดีครับ พอแล้วครับพอแล้ว พอสองดอกครับ สองดอกสามดอก ครับผม เห็ดตาโล่พี่น้อง โอ้ นะครับเห็ดเป็นคือวุ้นครับผมพี่น้อง มีพี่น้องถามว่าเห็ดตาโล่เป็นรสชาติแบบใด เห็ดตาโล่นี่เพิ่นบ่มีรสมีกลิ่นครับ คือวิ่งแต่ละพี่น้อง บ่มีรสมีกลิ่น อ่ารสชาตินี่ แล้วแต่ตามใจชอบของเฮาปรุงเลยครับผมพี่น้องรสชาติ รสชาติเพิ่นตามมันจะขึ้นอยู่กับเฮาปรุงครับปรุงรสเอาครับผมพี่น้องแต่เห็ดตาโล่ก้อยนึงก็โอ้ย มีแห้งเลยครับผมพี่น้อง ครับ อันนี้ก็แซ่บครับนี่ ยำปุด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  เสือเพิ่นนี่เพิ่นกระจายไปครับ ดอกนึงครับ ดอกนี้ก็กำลัง โอ้ยพี่น้องเพิ่น เคลียร์เอาใบไม้ถมไว้ครับ ผลครับผมพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเพิ่นเคลียร์ครับ เคลียร์หาเห็ดตาโล่ครับ เห็นไปลายครับผมพี่น้อง เห็ดตาโล่ก็บ่มี เห็ดตาดีก็บ่มี ใส่หมดเนาะพี่น้องก็จะมาอึดแท้เห็ดก็ได้หรือมันบ่ทันได้ออกอีกบ่ครับผม นี่ เห็นสองดอก เห็นสองดอกพี่น้องอู้สามดอกสี่ดอกห้าดอก ครับผม โอ้ยสิบ่ได้ก้อยซะบ่ล่ะพี่น้อง เห็ดวุ้นเห็ดวุ้นครับเห็ดวุ้น เป็นอย่างเพิ่นคือตั้งว่าเห็ดตาโล่บุครับผมพี่น้อง ครับ เพิ่นน่าสิเอิ้นเห็ดวุ้นนะครับผมพี่น้องครับ คือวุ้นไหมพี่น้อง นะครับ ตาโล่ก็อยากอึดแล้วครับ โอ้ ก็เก็บเห็ดตาโล่ ครับ ตัวนี้พี่น้อง ดอกเพิ่นใหญ่สมบูรณ์หลายเพิ่นขาเพิ่นก็ใหญ่ครับ เบิ่งนี่ นี่ครับผมพี่น้อง เสื้อเพิ่นครับ ครับ หาเห็ดมื้อนี้ได้ก้อยนึงก็ถือว่าดีเติบแล้วครับผมพี่น้องมื้อนี้ หาไม่ได้เพราะก้อยครับ ได้จักถ้วยหน่อยนึงยังไข่ครับผม มันอึดแล้วครับ พี่น้อง ปาดไปดีๆแล้วเราก็ ใส่ตะกร้า ห่อนใส่ตะกร้าเลยครับผมพี่น้อง หล่อนหมอกกอกครับ <laughs> หล่อนหมอกกอก หล่อนแกกแสก เพิ่นอยาก บ่ใสครับบ่ เพิ่นกำลังสิเป็นดอกแก่แล้วครับผม ปกติหน่วยเพิ่นออกใหม่ๆเพิ่นสิใสปิ้งเลยครับผม เห็นอยู่ เสียงพี่หัวดิน พี่หัวดินเพิ่นไปหารอเบิ่ง เห็ด อายผงนกยุงครับ แต่ ก็สิบ่มีหรอกครับผมพี่น้องเพิ่นบ่ทันได้ออกครับผม มันถอดออกมาแล้วครับ คือแม่งกับพุ่นจะได้ครับผมพี่น้องนี่ เสื้อเพิ่นในดอกครับ ยังหลายพี่น้อง นะนะ นะ แต่ว่าบาดหมดแล้วครับ บาดหมดแล้วโอ้เสียดายครับ จะหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง มันจะลูกใหญ่ๆเลย ครับ ตัวนี้ก็ ถอดขาแล้วครับผมพี่น้องโอ้ย ข้างบนครับผมพี่น้องเบิ่งไงครับ พุ่นครับผม มันเริ่มแก่แล้วครับ เห็ดเริ่มแก่แล้ว ครับ เบิ่งหน่วยเพิ่นครับผมพี่น้อง อย่างงามเลยครับ ครับ อันนี้เริ่ม วุ้นเริ่มแตกแล้วครับผมพี่น้อง ย่างขึ้นไปทั้งเทิงอีก อืมก่อนนี่พี่น้อง ปัด ปัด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  ดอกบักใหญ่เลย ครับ ได้ดอกนึงครับ พอได้ก่อยจากถ้วยนึงก็แซ่บๆกินแซ่บๆพี่น้อง มันหายากครับ แห้งอึดแห้งอยาก บ่อึดบ่อยากพี่น้อง บ่คิดสิหาใส่ตู้ใส่หยังไว้เลยครับผมพี่น้อง ตอนเพิ่นมีงามๆหลายๆ มื้อนั้นกินกับน้องเมฆก็แซ่บแซ่บ เฮ้ย มันเปื่อยพี่น้อง ปอกออกแล้วได้ซ้ำนี่ครับผม เสือครับเสือ โอ้ย จนสิเปื่อยแล้วพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ ตะโลแก่เหลืองๆครับผมพี่น้อง ดอกนึงครับ ขาเห็ดตะโลแซ่บเด้ครับผมพี่น้อง ตัวนี้ก็กำลังถอดขาครับ ควันหอมๆนะครับ อืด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 พี่น้อง โอ้ย ขาก็เอาครับมันอืดพี่น้องผม นี่แหละครับแสบ ขานี่นะครับ โอ้ยพี่น้องครับ ย่างมาบักกาย มาพอจุ่มหนึ่งปลาหนึ่งครับ ปลาที่สองหมองที่สองครับผม ครับ ขาเพื่อนครับผม ขางามๆครับขาบักง่ายหนึ่งพี่น้อง สองอันบักงามนะครับ เห็ดของหวานจะสิแซ่บเลยครับผมพี่น้อง ตะโล อืมต้นจะเปื่อยพี่น้องผม ได้แต่ดอกครับได้แต่เม็ดสาคูครับผม มีแต่ขาทั้งนั้นเลยครับ ครับ โอ้ พี่ห้อยดินครับ
สวัสดีครับ หาเห็ดพี่น้องครับ
หาเห็ดครับหาเห็ดมื้อนี้ ฝืดฝืดครับผมพี่น้องมื้อนี้ฝืด ฝืดปานว่ามีจาระบีครับผมพี่น้อง หาเห็ดมื้อนี้ ว่าสิมาลองเบิ่งเห็ดตาโลดได้จากก้อยนึงก็เอาครับผมพี่น้องครับ กับเห็ดมันปูครับ มาบ่อยหาเห็ดตาโลพี่ห้อยดินหาเห็ดมันปู หาคนละอันครับ แต่ก็มาหากันคือเก่าครับบ่มี
โอ้ก็หลายหลายครับ
ยังก็แตกวุ่นๆอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ย นี่ดอกนึงครับ ครับผม โอ้ย พูดนะ วุ่นจนเพิ่นเปื่อยหมดแล้วครับ ดอกเพิ่นจะแก่เพิ่นที่ถอด ถอดอันนั้นเพิ่นออกครับผม <laughs> เพิ่นกำลังสิถอดดอกกระเจียวเพิ่นออกครับ อุ่นเปื่อยอีดีครับผมพี่น้อง โอ้ย ในติเม็ดสาคู ดอกนึงครับ อ่าดอกนี้แห้งดอกใหญ่พี่น้อง โอ้ยดอกกลมๆ อ่าหน่อยนี่ ดอกแบบสมบูรณ์บ่เฒ่าครับผมพี่น้องครับ นะครับ ไม่บักใหญ่พี่น้อง อีกสองดอกครับสองดอก นี่ สองดอกสวยๆเลย พี่น้องนี่ครับ งามๆครับผม เฮ้ย ในทวนบะนึง สองดอกครับพี่น้อง ครับ
ครับแม่ก็เดี๋ยวไปเห็น
เปื่อยเอเล่ ครับ โอ้ยขาแบบไง ครับผม พี่น้องครับ นอดหมักเหลี่ยม เฮ็ดบ่ได้เก็บหมักเหลี่ยมใส่กระตาเมื่อบ้านบ่พี่น้อง <laughs> ผมให้พี่น้องผม สามดอกครับ งามๆครับผมพี่น้อง พี่น้องผม ครับอีกสองอันครับ ของเสียบเอาอย่างสิแล้วครับผมพี่น้อง ครับผม นี่สามดอกนึงพี่น้องผม เจออีกสามดอกสวยๆเลย นะครับพี่น้อง สี่ดอกนะพี่น้อง สี่ดอกงามๆครับ นะครับผม โอ้ย สี่ดอกครับ สวยๆครับผมพี่น้อง โอ้เหลี่ยมตาพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับบ่าวบอยกะ สิขอสรุปผลงานไว้ส่ำนี้ครับผมพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับและเป็นกำลังใจให้บ่าวบอย แล้วก็พี่ฮอดินที่อีสานครับผมนี่ครับเมื่อนี้ก็ได้เห็ดตะโลพ่อก้อยนึงอยู่ครับก้อยใหญ่เติบพุ่นละครับผมพี่น้อง พี่ฮอดินก็เก็บได้คือกันครับ
ครับ
ว่าสิเอาเห็ดอันมันปูพี่น้องเบิ่งเห็ดมันปูพี่ฮอดินงามงามครับเอ้ยดอกเหลืองอุ้ยหุยว่ามันดอกไม้ครับ ครับผมเติมกัน นี่อยู่แล้วครับสองถ้วยครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอไว้สำหรับนี้สักก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง สุขสุขคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ